รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัพเพ สัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งครับ สถานที่แห่งนี้คือวัดพระธาตุเชิงดอย เป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปสักการะพระบรมธาตุดอยตุง เส้นทางตามรอยครูบาศรีวิชัยครับ ผมมีโอกาสได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ และก็ตามรอยครูบาศรีวิชัยไปที่พระธาตุดอยตุงเป็นปีที่เก้าแล้ว ดังนั้น ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่าเราเลื่อนเวลามาเร็วนิดนึง วิทยาลัยสงฆ์เชียงรายโดยการนำของพระเดชพระคุณพระรัตนมุนีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายท่านได้ดำเนินการสืบสานประเพณีการขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุดอยตุงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับ กราบนมัสการครับพระเดชพระคุณครับ
ขอเจริญพร
ครับ ครับเป็นยังไงครับพระเดชพระคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการทำงานตรงนี้ได้เห็น บรรยากาศของนิสิตมาร่วมกิจกรรมแล้วก็พุทธศาสนิกชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีความอิ่มใจมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งว่าอย่างน้อยที่สุดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงราย
ครับ
ได้เป็นตัวแทนของการคณะสงฆ์สามารถสืบสานวัฒนธรรมจารีตประเพณีเก่าก่อนที่บรรพบุรุษบรรพชนของเราได้สั่งสมเอาไว้
ครับ
และอาตมาภาพในฐานะที่เป็นผู้บริหารเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็พยายามที่จะดึงเอาพระสงฆ์สามเณรก็ดีหรือฆราวาสญาติโยมที่มีความตั้งใจมาศึกษา มหาวิทยาลัยของเรานั้น ให้ช่วยกันสานต่องานพระศาสนา ใดๆที่บรรพบุรุษของเราได้ทำไว้ เราได้ทำต่อ
ครับ
โดยเฉพาะทำเพื่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระสงฆ์ที่เป็นอริยสงฆ์ในอดีต ในล้านนาก็คือครูบาศรีวิชัย
ครับ
เมื่อครูบาศรีวิชัยวางรากฐานไว้ เราในฐานะอนุชนคนรุ่นหลังต้องสานต่อขอเจริญพร
ครับ ครับ เวลาทำงานนี่ ลำบากไหมครับ เพราะว่าถ้ามองเห็นอดีตที่ผ่านมาเนี่ย พระเถระ ท่านเดินทางจากเส้นทางอย่างนี้เนี่ย
ใช่
เรามาเดินย้อนหลังตามรอยท่านเนี่ยเป็นยังไงครับ
ถ้าเราพูดถึงในเรื่องวิริยะอุตสาหะ เราจะเห็นว่าพระมหาเถระในอดีตนั้นมีวิริยะอุตสาหะมากกว่าพวกเราอย่างยิ่ง
ครับ
เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็คงจะเป็นว่า สิ่งอำนวยความสะดวกคงไม่มีแต่ของเราในสมัยปัจจุบันแม้แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่เราต้องปลุกปั้นปลุกระดมจนเต็มที่
ครับ ครับ
ก็ทำให้เขามีขวัญและกำลังใจที่จะทำได้ โดยสรุปก็คือว่าในอดีตที่ผ่านมาคงจะลำบากกว่าเรา แต่ด้วยวิริยะอุตสาหะความจริงใจ ความเหล่านั้นก็หายไป ในยุคของเรานั้นมีสิ่ง อำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมาย
ไปไหนมาไหนสะดวกสบาย
ใช่
หูทิพย์ตาทิพย์ด้วย
ใช่ แต่มันก็ยังลำบากหน่อย
<laughs>
<laughs> ขอเจริญพร
ครับ คือเวลาเดินเนี่ยพระเดชพระคุณเป็นยังไงครับ สุขภาพ
ตอนแรกๆก็สู้เต็มที่
ครับ
แต่พอในท่ามกลางก็ตามวัยตามอายุอาจารย์ แต่ด้วยความตั้งใจ เพราะเราเป็นผู้บริหาร
ครับ
เราเป็นเฮดเราเป็นหัว
ครับ
เราต้องทำตรงนี้อยากจะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทราบว่า ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นหัวหน้าคน หรือเราจะจะเป็นผู้บริหาร เราต้องเริ่มต้นที่ตัวของเรา ถูกต้องไหมอาจารย์
ใช่ คือถ้าทำอะไรเห็นหัวหน้านำแล้วมีกำลังใจ
ใช่ เต็มที่ใช่ไหม
แต่ถ้าเมื่อไหร่หาย
<laughs>
ใจหาย ถอยเหมือนกันนะ <laughs> ครับ
ใช่ถูกต้อง
พระเดชพระคุณครับ ปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ประสบนิกรชาวไทยต่างก็ แสดงความไว้อาลัยต่อการเสด็จสู่สวรรคาลัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การที่เดินขึ้นพระธาตุดอยตุงในครั้งนี้ เราจัดกิจกรรมอะไรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลบ้างครับ
สิ่งที่อยากจะบอกว่าวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายแม้จะอยู่เหนือสุดในสยาม ก็มีความไว้อาลัยไม่ต่างจากส่วนกลาง หรือจังหวัดอื่นๆ การนี้ในการเดินขึ้นพระธาตุดอยตุง มันจวบเหมาะทุกเรื่องเลย เป็นปีที่เก้าและเป็นรัชกาลที่เก้า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรัชกาลที่เก้าสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้ว
ครับ
เราในฐานะที่เป็นพระสงฆ์เราในฐานะที่เป็นผู้ศาสนิกชนคนอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ภูมิพล คนติดดิน
ครับ
เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของท่านด้วย
ครับ
ในการนี้จึงอยากจะเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทราบว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายนั้นเดินขึ้นพระธาตุดอยตุงปีนี้นอกเหนือจากเป็นไปตามกิจกรรมที่นำเสนอต่อมหาวิทยาลัยแล้วปีนี้เราจะทำเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์มีต่องานพระพุทธศาสนาของเรา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะเห็นได้ว่าแม้แต่พระองค์จะสวรรคตแล้วความเป็นพระพุทธศาสนาเริ่มตั้งแต่เช้าจนถึงวันต่อไปขอให้ทุกคนเข้าใจว่าพระพุทธศาสนาต้องเป็นศาสนาประจำชาติไทยทั้งพฤตินัยและติตินัยขอเชิญพร
ครับเดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นดอยตุงและ
ใช่
ชมภาพบรรยากาศไปตามป่าตามเขาผมก็จะเดินกับพระเดชพระคุณด้วย
ฝาก ฝากอาจารย์ด้วยเก็บบรรยากาศข้างๆว่าอดีตที่ผ่านมากับเก้าปีที่ผ่านมาเรียบเรียงว่าเป็นไงด้วยนะอาจารย์นะ
ครับ ครับ ผมจำได้ปีแรกผมต้องค่อยๆแหวกไปไปทีละนิดทีละนิดไปตาม
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน
ปีปีนี้อยากจะเรียนพรว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายมองเห็นความสำคัญ
ไม่รู้ ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เขาทำถนนขึ้นให้อีกตั้งเยอะ
ครับ
เมื่อปีกายนี้เขาลงทุนอีกประมาณสามล้านกว่าบาท
อืม
ซึ่งทำถนนแต่ไม่ถึงขั้นว่าจะปรับใหม่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็ ไม่ได้เปลี่ยนและปรับใหม่ทั้งหมด
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันรักษาของเก่าอยู่
ครับ
และของใหม่ก็เสริมเพิ่มตามลำดับขอเชิญพร
ลืมประเด็นอีกหนึ่งครับพระเดชพระคุณว่าปีนี้หน่วยงานไหนองค์กรไหนเข้ามาร่วมด้วยในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ในในส่วนของอำเภอแม่สายก็คงเหมือนเดิมทางส่วนแม่สายทั้งหมดก็เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งอสม
ครับ
ตลอดจนถึงคนดูแลป่าไม้ใบหญ้าทั้งหมด แล้วก็ทั้ง เจ้าอาวาส
ครับ
ที่อยู่ศาลาเชิงดอยแห่งนี้ปีนี้น่าชื่นใจหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่สาย
อืมปีนี้ท่านมารอแล้ว
ท่านตั้ง เออท่านตั้งใจมานั่งรอตั้งนานน่ะ
แต่จะเดินด้วยหรือเปล่า
เออไม่ทราบ
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ถือว่าท่านเมตตาของเราก็แล้วกันเนาะ
ครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศแล้วถ้าเผื่อกลางทางถ้าผมตามพระเดชพระคุณทัน
อ่าเชิญพร เออ
จะข้างๆมันไม่รู้จะทำยังไงมัน
เห็นแต่ละปีไม่ทันนะ แต่ละปี
โอ้
อาจารย์ไม่ทันอาตมาเลยนะ
โอ้ผมไม่มีคนดันหลัง <laughs> ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศตลอดของการเดินทางในครั้งนี้แล้วก็เมื่อไปถึงข้างบนแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างเราจะได้นำภาพกิจกรรมเหล่านั้นแล้วก็มาเสริมให้เราได้เห็นภาพกิจกรรมที่สำคัญเหล่านี้อย่างตลอดการเดินทางครับ
พระธาตุดอยตุง เราถือว่าเป็นพระบรมธาตุแห่งแรกของล้านนา รายละเอียด พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ จะได้เสริมศรัทธาหลังจากที่ผมพูดจบแล้ว เพื่อให้พวกเรา ได้รู้จักว่าพระธาตุดอยตุงคืออะไร การที่จะขึ้นไปนั้น คนที่จะขึ้นได้ต้องมีบุญบารมีขนาดไหน และที่เราได้ยินเป็นประจำว่า หากบุคคลใดขึ้นถึงเจ็ดครั้ง นรกไม่เรียกไปแล้ว สวรรค์เป็นอันต้องหวังจริงหรือไม่อย่างไร ประการที่สองวัตถุประสงค์ ตามที่พระครูกิติพัฒนานุยุต ได้แจ้งให้พวกเราทราบว่าเป็นการสร้าง สมณฉันท์ ซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ ของบ้านเมือง ที่อยากจะให้ประชาชนคนไทย สมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วิทยาลัยสงฆ์เชียงรายก็มีวัตถุประสงค์เช่นนั้นเหมือนกัน โดยอาศัยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลัก ประการที่สาม ทำให้เราชาวเชียงราย เกิดความรัก และความห่วงแหน ในพุทธสถาน โบราณสถานโบราณวัตถุ ที่มหาเถระ อันมีนามว่า พระครูบาศรีวิชัย ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง และเป็นนักบุญแห่งล้านนา ตามที่พวกเราได้ทราบกันแล้ว นัยยะหนึ่งท่านทั้งหลาย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้เปิดโอกาสให้เราชาวเชียงราย ทั้งที่เป็นพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อย ฆราวาสญาติโยม ได้มีทางเลือกทางการศึกษา จึงได้เปิด ขยาย มหาวิทยาลัยมาสู่จังหวัดเชียงราย เรียกว่า วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย เราได้เริ่มต้นมาเป็นและเวลา สิบสอง ปีแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน เราได้รับการสถาปนา ให้เป็นวิทยาลัยสงฆ์เชียงราย เมื่อ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่พ่อขุนเมงลายมหาราช ได้สถาปนาเมืองเชียงรายไว้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่เมืองเชียงรายครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ในกิจกรรม เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี ดังที่เราชาวเชียงรายได้รับทราบ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมราชานุวัตร ปัจจุบันเป็นเจ้าคณะภาคหก หลวงพ่อพระเทพสิทธินายก เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ได้นำเสนอต่อการคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย บัดนี้มีตัวแทนของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายมานั่งเป็นสักขีพยาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์มานั่งให้ทราบแล้วว่า คณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีได้ทำไว้ สี่ ประการ ประการที่หนึ่ง ได้สร้างบ้านแปลงเมืองอย่างไร ที่พ่อขุนเมงรายมหาราชได้ทำไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี เราก็จึงมาปูพื้นฐาน แล้วจัดสรรตามลำดับ หนึ่งในจำนวนนั้นคือพระธาตุดอยตุง ได้เริ่มต้นจากการที่หลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ขึ้นไปเป็นเจ้าวาด ไปบูรณปฏิสังขรณ์จากสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว จากสถานที่ที่คนหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่แล้ว ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของเมืองเชียงราย บุคคลใดที่มาเมืองเชียงรายไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระธาตุดอยตุง เราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้มาถึงเมืองเชียงราย คณะสงฆ์จังหวัดเชียงรายได้มอบภาระให้หลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์บูรณปฏิสังขรณ์ บัดนี้ถนนหนทางจากวัดน้อยดอยตุง ขึ้นไปยังพระบรมธาตุดอยตุงนั้น ราบรื่นเรียบร้อยด้วยดี เป็นหนึ่งในโครงการนั้น โครงการที่สอง ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งแปดศูนย์ห้า ถ้าพวกเราไปศึกษาตามวิชาโหราจารย์ ก็จะเห็นว่าเป็นวันมาฆบูชา แสดงว่าเมืองเชียงรายเกิดขึ้นพร้อมกับพระพุทธศาสนา แต่เรายังไม่มีพื้นที่พุทธศาสนาที่ชัดเจน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราจึงเรียกร้องให้ประชาชนคนเชียงราย ช่วยกันสร้างพุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเมืองเชียงราย บัดนี้เรามีแล้ว ซึ่งในเดือนมกราคม เราพุทธศาสนิกชนคนวิไลสงฆ์เชียงราย ก็จะไปพร้อมกันที่พุทธมณฑลสมโภช เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีปฏิบัติธรรม สิบ วัน สิบ คืน ประการที่สาม เมื่อเรามีสถานที่ คนที่สานต่อพุทธศาสนาต้องเป็นพุทธศาสนิกชน ได้แก่ภิกษุ สมณเณร อุบาสกอุบาสิกา บุคคลเหล่านี้จะสานต่องานพระศาสนาได้ จะต้องมีคุณภาพร่างกายจิตใจสมบูรณ์ จิตใจไม่พูดถึงแล้ว เชียงรายเป็นเหนือสุดในสยาม เป็นเมืองพระพุทธศาสนา แต่สุขภาพร่างกายของพระสงฆ์จะต้องแข็งแรง จึงขอให้สร้าง โรงพยาบาล และสร้างตึกสงฆ์ขึ้น บัดนี้ตึกสงฆ์ก็สร้างเรียบร้อย พุทธมณฑลก็สร้างเรียบร้อย พระสงฆ์สามเณรในพุทธศาสนา จะต้องมีความรู้ความสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ชัดเจน ต้องมีความรู้ควบคู่กันไป คดีโลกคดีธรรมต้องเป็นไปด้วยกัน หลวงพ่อพระธรรมราชานุวัตร มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล หลวงพ่อพระเทพสิทธินายก เป็นผู้สนองงาน ก็จึงที่จะพัฒนาบุคลากร ทางด้านพุทธศาสนาให้มีคุณภาพและคุณธรรม ก็จึงทำอย่างไรที่จะให้สงฆ์สามเณรจังหวัดเชียงราย มีความรู้ สู้กับชาวโลกได้ ก็จึงนำเสนอไปยังมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขยายห้องเรียนมาสู่จังหวัดเชียงราย ครบ สิบสอง ปี แต่ สองห้าห้าห้า เป็นปีของพระบาทสมเด็จเป็นปีของ พ่อขุนเมงรายมหาราช สร้างเมืองเชียงรายครบเจ็ดร้อยห้าสิบปี เราจึงอยากจะมีของตัวเอง ก็จึงถูกสถาปนาให้เป็นวิไลสงฆ์เชียงราย ดังนั้น นิสิตทุกท่าน นิสิตที่เป็นพระ นิสิตที่เป็นฆราวาส นับว่าเป็นบุญบารมี ที่พวกเราก้าวย่างวิไลสงฆ์เชียงรายถึง สิบสอง ปี พร้อมกับความรู้ที่ชัดเจน และเราไม่ละ วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณี ที่ ครูบาศรีวิชัย ได้อุตส่าห์บูรณปฏิสังขรณ์ พระบรมเจ้าพระธาตุดอยตุงขึ้น และ การบูรณปฏิสังขรณ์ มีอายุครบ แปดสิบเก้า ปี ซึ่งตรงกับพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐหาที่สุดไม่ได้ เป็นรัชกาลที่เก้า และบัดนี้ พระองค์ได้สวรรคต สู่สวรรคาลัย โครงการนี้ จึงมีตัวนำร่องอีกโครงการหนึ่ง เรานอกเหนือจากจะรักษาขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีแล้ว เมื่อถึงพระธาตุดอยตุง เราจะช่วยกันสำรวมจิตสำรวมกาย ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม บูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ปฏิบัติตามรอยพระครูบาศรีวิชัย จะประพฤติดีปฏิบัติชอบเป็นพระภิกษุที่ดี ที่อยู่ในพระธรรมวินัย เป็นสามเณรที่ถูกต้อง อยู่ในศีลสิบข้อ เป็นญาติโยม ก็จะช่วยกันปฏิบัติตามคณะรัฐบาลที่บอกว่า ทุกหมู่บ้าน จะต้องมีหมู่บ้านโครงการรักษาศีลห้า เราจะเอานิสิต ฆราวาสญาติโยม ตามที่พระครูกิติพัฒนานุยุตได้รายงานแล้วว่า ทั้งหมดหกร้อยกว่าชีวิต ไปปฏิบัติธรรม ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ตามแนวของครูบาศรีวิชัย ตามพระธรรมวินัย เมื่อได้แล้ว เราจะถวายเป็นพระราชกุศล แด่ดวงพระวิญญาณของพ่อขุนเมงลายมหาราช เหนืออื่นใด บัดนี้ จิตใจของเราชาวประเทศไทยหรือชาวเชียงราย แทบจะล้มสลายเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดชผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐหาที่สุดไม่ได้ สวรรคต ยังความอาลัยยังความเศร้าโศกมายังพระสกนิกร จังหวัดเชียงราย วิทยาลัยสงฆ์เชียงรายก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อถึงแล้ว เราจะถวายเป็นพระราชกุศล ให้พระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์ ในนามตัวแทนของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย หลวงพ่อพระบดีกาจันทร์ ในฐานะที่เป็นสถานที่ที่พวกเรามาใช้บริการท่าน สิบสอง ปีแล้ว ขอชื่นชม ในการรักความเป็นเชียงราย ในความรักในพระพุทธศาสนาในความรักที่จะสืบสานงานพระศาสนาต่อไปขอขอบคุณคณาจารย์วิทยาลัยสงฆ์เชียงรายเจ้าหน้าที่วิทยาลัยสงฆ์เชียงรายมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ภาพเหล่านั้นคงไม่เลือนหาย จะต้องขยายต่อไปให้คนทั้งโลกได้รับทราบว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายทำอะไร
เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา และควรที่จะส่งเสริม ให้ท่านทั้งหลาย ได้สำนึก ในความที่ทุกท่านนั้น ให้มีความสำนึก หนึ่ง ให้มีความสำนึกในชาติ สองให้มีความสำนึก ในศาสนา สามให้มีความสำนึก ในพระมหากษัตริย์ เราโชคดี ที่มีสถาบัน พระพุทธศาสนา สถาบันชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่มีที่ไหนในโลก ที่มีความพร้อม ในสามด้าน เราภูมิใจ ที่เกิดในผืนแผ่นดินไทย และชีวิตของเรา ได้มาอยู่ณ วันนี้จุดนี้ ถือว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอันมหาศาล และได้ทำกิจกรรม ที่จะ เดินขึ้น พระธาตุดอยตุง ท่านทั้งหลาย เราภูมิใจว่า พระธาตุดอยตุง เป็นหนึ่ง เรียกว่า ปฐมเจดีย์ ล้านนา คือเป็นเจดีย์องค์แรก ในล้านนา ของเรา และเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมี ที่ท่านได้ไปกราบไหว้บูชา ท่านจะมีความสำนึกในด้านจิตใจ กระผมราตมาภาพรู้ดีว่า พระธาตุดอยตุงนั้นศักดิ์สิทธิ์อย่างไร จะไม่ขอพูดให้ท่านไปสัมผัส ด้วยตัวเอง ถ้าผมพูดอาตมาพูด ก็จะหาว่า อวดอุตริ และเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม ท่านต้องรู้ในด้านจิตใจของท่านเอง และบางคนตั้งใจ จะขึ้นไปพระธาตุดอยตุง เมื่อไป ที่ วัดน้อย เราตั้งใจจะเดินไป แต่คำพูดไม่ดี พอไปถึงบันไดนาค ปรากฏว่ารถขึ้นไม่ได้
การเดินธรรมยาตราบูชาพระธาตุดอยตุงในปีที่ เก้า ของวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายในปีนี้ นอกจากจะเป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในปีนี้ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว อันเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของชุมชนของเหล่าวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายที่มีนิสิตได้มาศึกษาอยู่ณสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาแห่งนี้ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของครูบาศรีวิชัยที่กว่าท่านจะสร้างและเดินมาพบ พระธาตุดอยตุงแห่งนี้ ใช้วิธีในการเดินเท้าจากพื้นราบที่วัดพระธาตุเชิงดอยขึ้นมาข้างบน ใช้ระยะเวลากี่วันกว่าจะมาถึงณปัจจุบันนี้ แม้จะมีความสะดวกสบายแล้วก็ตาม ก็ยังต้องใช้เวลาในการเดินทาง ถือว่าเป็นการรำลึกถึงคุณูปการของครูบาศรีวิชัย ดังนั้นการเดินธรรมยาตราในปีที่ เก้า ผมนำท่านผู้ชมได้มาเห็นภาพบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมมาก ดังนั้นหากท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์จะลองเดินเท้าจากวัดพระธาตุเชิงดอยขึ้นมาบูชาสักการะพระบรมธาตุดอยตุงก็สามารถทำได้นะครับ เส้นทางไม่อันตรายและสามารถเดินได้ทุกท่านนะครับ แต่ว่าก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่จะมาเดินให้มีร่างกายที่มีความพร้อมเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนักขราและป่า